เศร้าใจที่สุดนะครับนะเพราะว่าในฐานะที่รู้จักท่านนายกอนุทินมายาวนานนะครับนะ เป็น10 ปีก็ว่าได้นะครับแต่ท่านกลับโยนภาระทั้งหมดเนี่ยให้กับผบ.สส.วันนี้ผมเข้าใจนายกว่าท่านไม่กล้า ลงไปเป็นผบ.เหตุการณ์นะเพราะท่านกลัวว่าเดี๋ยวท่านแก้ไม่เป็นแก้ไม่ถูกแล้วก็จะซวยนะแต่วันนี้ ท่านยิ่งกว่าเดือดร้อนอีกนะเพราะว่าท่านกำลังทำคนตาย ทั้งบ้านผมทั้งหาดใหญ่พรุ่งนี้เช้าก็จะลงไปหาดใหญ่นะครับนะไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอีกส่วนหนึ่งนะครับนะเพราะว่าทราบว่าวันนี้ จากการติดตามสถานการณ์ทราบว่ามีศพ เพิ่มจำนวนมากขึ้นนะครับนะจากการ ที่รัฐบาลไม่ได้มีมาตรการชัดเจนนะครับนะแล้วผมก็ต้องกราบเรียนต่อว่า เป็นเรื่องที่ผมเศร้าใจที่สุดนะครับนะเพราะว่าในฐานะที่รู้จักท่านนายกอนุทินมายาวนานนะครับนะ เป็น10 ปีก็ว่าได้นะครับแต่ท่านกลับโยนภาระทั้งหมดเนี่ยให้กับผบ.สส.นะครับ ความจริงแล้วท่านต้องลงไปเป็นผู้จัดการเหตุการณ์เองนะครับเพราะท่านคือนายกรัฐมนตรีที่ควบคุมทั้งกระทรวงมหาดไทย เป็นเจ้ากระทรวงมหาดไทยแต่ท่านกลับโยนภาระทั้งหมดเนี่ย ให้ผบ.สส.ผมถามคำเดียวว่าผบ.สส.จะไปสั่งอะไรใครได้นะครับเพราะว่าอะไรครับผบ.สส.ก็ไม่ใช่เจ้ากระทรวงมหาดไทยนะครับนะแน่นอนมีมติครม.ก็จริงแต่ท่านจะไปรู้จักอธิบดีกรมนู้นกรมนี้ได้อย่างไรเราต้องพูดเรื่องจริงกันนะวันนี้ผมเข้าใจนายกว่าท่านไม่กล้า ลงไปเป็นผบ.เหตุการณ์นะเพราะท่านกลัวว่าเดี๋ยวท่านแก้ไม่เป็นแก้ไม่ถูกแล้วก็จะซวยนะแต่วันนี้ ท่านยิ่งกว่าเดือดร้อนอีกนะเพราะว่าท่านกำลังทำคนตาย ทั้งบ้านผมทั้งหาดใหญ่นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ท่านต้องกระทำคือท่านต้องลงไปบัญชาการเองเป็นผบ.เหตุการณ์เองแสดงภาวะผู้นำเองนะครับนะให้เพราะท่านสามารถสั่งอธิบดีกรมกองต่างได้เอาผบ.สส.ไปเนี่ยนะผบ.สส.เขาไม่สามารถให้คุณให้โทษ อธิบดีกรมบรรเทาสาธารณภัยได้นะไปสั่งปลดสั่งย้ายไม่ได้ใครจะไป ทำอะไรที่มันเต็มที่ล่ะนะครับนะเพราะฉะนั้นผมเห็นแล้วก็เศร้าใจนะครับวันนี้ที่บ้านผมหนึ่ง ตั้งแต่เกิดเหตุนะประเมินสถานการณ์น้ำก็ไม่มีนะภาครัฐก็ไม่มีนะผมเห็นตั้งแต่แรกแล้วแหละนะปีที่แล้วยังมีตั้ง ศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้าปีนี้ก็ไม่มีนะจนถึงวันนี้ ศูนย์ปฏิบัติการภาวะวิกฤตก็ไม่มีนะประชาชนก็ต้องช่วยกันเองนะครับผมก็เห็นแล้วผมก็เสียใจนะครับนะส่วนผมลงไปก็นำน้ำไปมอบให้ 400,000 ขวดมันก็เป็นแค่เสี้ยวเดียวนะแต่นี้นายกก็ไม่สั่งการท่านบอกว่าท่านลงไปยืนผัดข้าวยืนอยู่9 ชั่วโมงสั่งงานมันไม่มีประโยชน์นะครับนะแล้วอีกอย่างท่านจะ เห็นภาพว่าท่านไปยืนมอบน้ำให้ประชาชนอันนี้มันเป็นเรื่องแค่เสี้ยวเดียวท่านต้องบริหาร วันนี้จะเห็นได้แล้วว่าท่านบริหารไม่ได้บริหารไม่เป็นนะครับซึ่งผมถือว่าแย่มากนะครับ นะ แล้วก็วันนี้ก็มีแต่คนตายมากขึ้นนะกำลังพลก็ช่วยไม่ได้ นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ จะไปใช้อะไรมันไม่มีอะไรจะใช้ก็ได้แต่รออะไรรอน้ำลด นะก็ทำเป็นรูทีนอย่าลืมนะครับว่า วันนี้ท่านประกาศภาวะฉุกเฉิน เฉพาะหาดใหญ่แล้วท่านอย่าลืมเอาแล้วคนโกลกคนสตูลคนยะลาทำยังไงนะครับผมก็งงกับ แนวทางปฏิบัติของท่านนะแต่ผมก็ไปช่วยได้ส่วนเดียวอะนะครับนะเนี่ยก็เอา 400,000 ขวดไปมอบให้แต่วันนี้พรุ่งนี้ผมก็จะลงไปแล้วไปมอบให้ตามบ้านนะผมก็จะไม่ไปฝากไว้ที่ หน่วยงาน